สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้รายการผู้พันพาเที่ยวปั่นไปเที่ยวไปชิมไปกับผู้พันนะครับ ผมพามาเที่ยวแล้วก็มาชิมอาหารนะครับ เป็นอาหารเช้านะครับ ชื่อร้าน HEYDAY นะครับ คาเฟ่อยู่ตรงถนนรัตนโกสินทร์นะครับ ก่อนจะถึง แยกสันกุเหล็กนะครับ หรือเรียกว่าหลังโรงเรียนปรินซ์รอยเยลวิทยาลัยนะครับ ร้านตกแต่งสไตล์ด้วยสไตล์โมเดิร์นนะครับ เป็นสไตล์ที่น่ารักและก็สะอาดสะอ้านนะครับน่าเข้ามาใช้บริการนะครับ ให้มาดูร้านของเขานะครับ รายละเอียดปลีกย่อยของการตกแต่งของร้านเขานะครับ ร้านมีบริการนะครับ food delivery ด้วยนะครับ ก็สามารถสั่งผ่าน แอปพลิเคชัน Delivery ต่างๆ ได้นะครับ HEYDAY นี่ก็เรียนให้ทราบอีกครั้งหนึ่งครับ เป็นร้านที่เน้นทางด้านอาหารทางด้านพวก all day ก็มีนะครับ แล้วก็ breakfast ก็มีนะครับ อาหารเช้านะครับ ร้านก็ตกแต่งสไตล์น่ารักนะครับ เป็นร้านอยู่ในกลุ่มของพวก Clean Food Good Taste นะครับ ร้านมีเครื่องดื่มจำหน่ายด้วยนะครับ ผมให้ดูรายการของเครื่องดื่มของเขานะครับ เขาจะมีรายการเครื่องดื่มนะครับ มีประเภทที่เป็นเครื่องดื่มทั้งร้อนทั้งเย็นนะครับ ให้ดูร้านของเขานะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ เป็น Clean Food Good Taste นะครับ ร้านอาหารประเภทสะอาด และก็รสชาติเยี่ยมนะครับ ก็ถ้ามานะครับก็ลองมาสั่งอาหารมีหลากหลายนะครับ มีทั้ง Breakfast แล้วก็ All Day Food ด้วยนะครับ เมนูก็ลองมาพบกับคุณเอเจ้าของร้านนะครับ ก็จะถามรายการอาหารจะสั่งรายการอะไรก็มีหลากหลายนะครับ มีทั้งข้าวต้มโบราณด้วยนะครับ ผมให้ดูรายการผ่าน กล้องนะครับว่ามีรายการอะไรบ้างนะครับ HEYDAY นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง อยู่ที่ถนนรัตนโกสินทร์นะครับ หรือถนน หลังปรินซ์รอยนะครับ หลังโรงเรียนปรินซ์รอยเยลวิทยาลัย อยู่ฝั่งตรงข้ามเยื้องๆกับซอยก๋วยเตี๋ยวสามบาทนะครับ ก่อนถึง แยกสันกุเหล็กนะครับ ร้านถ้ามาจากหลังโรงเรียนปรินซ์รอยร้านจะอยู่ฝั่งขวามือนะครับ ก็ให้ดูร้านเขานะครับ สะอาดสะอ้านตกแต่งร้านด้วยสไตล์ที่น่ารักนะครับ เป็น Clean Food Good Taste นะครับ ให้ดูนะครับ ก็ร้านเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้านะครับ ถึง สามทุ่มโดยประมาณนะครับ ส่วนถ้าเป็นวันวันเสาร์นะครับ วันเสาร์ก็จะ เปิดถึงห้าโมงเย็นนะครับ ก็เปิดทุกวันนะครับ ก็ตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงสามทุ่ม ยกเว้นวันเสาร์นะครับ เปิดถึงห้าโมงเย็น รายการอาหารก็หลากหลายนะครับ มีทั้ง breakfast แล้วก็ all day food ด้วยนะครับ สามารถสั่งได้นะครับ รายการอาหารเดี๋ยวถ้ามาดูก็สามารถที่จะมา ดูที่ร้านหรือมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ รายการผู้พันพาเที่ยวปั่นไปเที่ยวไปชิมไปกับผู้พันนะครับ จะพามาเที่ยวแล้วก็มาชิม หรือมาช็อปมาใช้บริการนะครับ ร้านค้าต่างๆ ซึ่งเป็น เอส เอ็ม อี ของจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อช่วยเหลือร้านค้าให้มีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ หลังจากที่ซบเซาจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ปัจจุบันนี้โควิด สิบเก้า ก็เป็นโรคแค่ โรคประจำถิ่นนะครับ ไม่ใช่โรคเฝ้าระวังแล้วนะครับ สามารถมานั่งทานที่ร้านนะครับ แบบสบายๆนะครับ ร้านก็มีบรรยากาศนะครับ มีสองโซนนะครับ มีโซนของห้องปรับอากาศและโซน outdoor ที่ไม่ใช่ห้องปรับอากาศนะครับ มาใช้บริการได้หรือถ้า ต้องการจะสั่งผ่าน Food Delivery ก็สามารถสั่งสั่งผ่าน Food Delivery ได้ทางแอปพลิเคชันนะครับ Food Delivery ได้หลายแอปพลิเคชันนะครับ และพบกันนะครับในคลิปหน้ากับรายการผู้พันพาเที่ยว ปั่นไปเที่ยวไปชิมไปกับผู้พันนะครับ สามารถติดตามรายการผู้พันพาเที่ยวได้ทางช่องของ TikTok YouTube Facebook และ Instagram นะครับ และพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
ก็เป็นคนธรรมดาไม่พิเศษ ก็เป็นคนที่เดินดินอย่างคนทั่วไปไม่ได้ดี เกินกว่าคนไหน มีแค่ใจดวงเดียวให้เธอ ก็เป็นเพียงคนคนหนึ่งไม่เลิศเลอ แค่บังเอิญมาเจอเธอแต่ไม่รู้ทำไมยิ่งใกล้กัน ก็ยิ่งหวั่นไหว อยากค้นใจเธอดูสักครั้ง หากบังเอิญถ้าเธอต้องการใคร หากวันใดถ้าเธอนั้นอ่อนแอ ให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงา